สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวง เรื่องภาพรวมดีร้ายค่ะ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเราพูดกันง่ายๆว่าเราจะมาดูว่าใน สาม เดือนสุดท้ายเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยจะมีโอกาสเจอเรื่องดีอะไรบ้าง แล้วมีโอกาสเจอกับเรื่องร้ายหรือปัญหาอุปสรรคอะไรได้บ้าง เราจะได้เตรียมตัวรับมือหรือว่าระมัดระวังในช่วง สาม เดือนสุดท้ายนี้ได้ถูกนั่นเองนะคะ เราทวนกันสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะว่าชาวราศีกุมในช่องพี่หมอเนี่ยพี่หมอนับยังไงนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะ นับเป็นชาวราศีกุมในช่องพี่หมอได้เลย รวมถึงใครที่รู้ว่าตัวเองเนี่ย มีลัคนานะคะ สถิตอยู่ในราศีกุมคุณก็สามารถที่จะฟังคลิปของชาวราศีกุมในช่องพี่หมอได้ด้วยเช่นกัน เอาล่ะเราจะไม่พูดอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องดีก่อนนะคะ เราจะเริ่มกันจากเรื่องดีก่อน เรื่องดีๆในเดือน อ๋อขอโทษทีค่ะ เรื่องดีๆในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะ หรือเรา พูดง่ายๆว่าไตรมาสก็มีตุลาคม พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ธันวาคมใน สาม เดือนนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดเรื่องราวดีๆอะไรขึ้นกับชาวลัคนาและชาวราศีกุมได้บ้างนะคะ เอาล่ะพี่หมอจะขอเป็นตัวแทนนะคะ เปิดไพ่ให้กับชาวราศีกุมนะ แฮงแมน แปดเหรียญ เด็กถ้วย โอเค ควีนดาบค่ะ แปดไม้ Chariot The Millionaire นะคะ สี่ถ้วย คิงดาบค่ะ แล้วก็เก้าเหรียญ ต้องบอกว่าเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมโดดเด่นในเรื่องของการเงินแบบมากๆเลยนะ ใครที่ก่อนหน้านี้นะคะ รู้สึกว่าการเงินของตัวเองเนี่ยมีปัญหาติดขัด มีอุปสรรค หาเงินได้ยากนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยต้องผ่านความเหนื่อย ความยาก ความลำบากเราถึงจะได้มา ในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยพี่หมอมองว่าชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่การเงินจะมีความมั่นคงขึ้นมากๆนะคะ รวมถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็ค่อยๆคลี่คลายลง หลายคนจะมีโอกาสดีๆบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะ โอกาสดีๆที่ว่ามันมาพร้อมกันได้ทั้งสองเรื่องก็คืองานและเงิน หรือมาทางเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะ การที่พี่หมอบอกว่ามาได้ทั้งสองเรื่องทั้งงานและเงิน เพราะว่างานกับเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันนะ แต่มันก็จะมีการเงินในบางส่วนที่บางครั้งเราจะไม่ได้ได้มาจากการทำงาน เช่นโชคลาภ หรือว่ามรดก ในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้นะคะ พี่หมอมองว่าชาวราศีกุมหลายๆคนมีเกณฑ์ได้รับสินทรัพย์ได้รับมรดกตกทอดมาจากใครสักคนหนึ่งนะ เป็นเกณฑ์ได้มาแบบที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดหรอกนะคะ ทีนี้เราพูดกันถึงเรื่องของมรดกพี่หมอก็ต้องพูดซ้ำไปอีกสักหน่อยว่าเกณฑ์การได้มรดกเนี่ยหลายคนเวลาฟังแล้วจะรู้สึกใจไม่ดีกลัว เพราะว่าชอบคิดว่าการได้มรดกเนี่ยต้องแลกกับการเสียใครไปอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าสูญเสียใครก่อนถึงจะได้มานะคะ พี่หมอมองว่ามันมันไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปคิดเยอะว่าคุณจะได้มาจากอะไร ไม่ต้องไปคิดเลย รู้แค่ว่าตัวเองมีการได้รับสิ่งของบางอย่าง หรือมรดก หรือเงินตกทอดมาจากใครบางคน มีเกณฑ์นี้แค่นั้นเลย เราไม่ต้องไปโฟกัสแล้วกันว่าเราได้มาเพราะอะไรนะคะ ต่อมา นอกเหนือจากเรื่องของการเงินนะคะ เอ่อ ขอวนเรื่องการเงินก่อนอีกนิดนึง คือพี่หมอจะบอกว่าถ้าก่อนหน้านี้ใครมีหนี้สินนะคะ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ได้ หรือว่าอ่ะถ้าเกิดว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้มาก่อนหน้านี้นะ คือมันต้องแยกด้วยค่ะ เวลาเป็นหนี้เนี่ยมันก็มีทั้งคนที่สามารถรับผิดชอบหนี้ รับผิดชอบภาระต่างๆตรงนั้นของตัวเองได้ดี กับบางคนเนี่ยเขาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะกว่าเนาะ มันคือดวงรวมด้วยนะคะ เขาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะกว่า เขามองทางออกตัวเองไม่เจอ ไม่มีวิธีในการหาเงินใดๆก่อนหน้านี้นะ ในช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงของการได้ปรับโครงสร้างหนี้ก็ได้ในบางรายที่เกิดว่า ที่ถ้าเกิดว่าการหาเงินมันยาก มันเป็นอุปสรรค เราอาจจะมีดีหรือว่าโชคดีด้านอื่นที่เข้ามาช่วยเหลือเราเรื่องหนี้สินแทนนะคะ มันจะทำให้การเงินของเราเนี่ย อ่ามันเหมือนคำว่าคลี่คลายอ่ะมันมันเป็นคำที่ใช้ได้กว้างที่สุดแล้ว เพราะมันขึ้นอยู่กับว่ามันจะคลี่คลายไปในทางไหนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าคุณจะสบายใจมากขึ้นในเรื่องของการเงิน บางคนปลดได้ก็ปลด บางคนก็ปรับก่อนได้ ปรับภาระปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆ ถ้าคุณอยู่ในช่วงของการดำเนินการแล้วมันถูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรสตั๊กไว้อะยังแก้ไม่ได้ในก่อนหน้านี้นะคะ ในไตรมาสเนี้ยทำได้ คือคุณมีเกณฑ์เหล่านั้นเข้ามานะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่พี่หมอรู้สึกว่าถ้าในช่วงไตรมาสสุดท้ายคุณมี มันจะส่งผลให้การเงินของคุณเนี่ยยิ่งดีขึ้นเท่าทวีคูณนั่นก็คือความทุ่มเท ความมุ่งมั่น อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าทุ่มเทและมุ่งมั่นในเรื่องอะไร แต่โดยส่วนใหญ่มันก็ควรจะเป็นการงานเนาะ แต่ในบางคนนะคะ เขาอาจจะมีเป้าหมายแตกต่างกันไป บางคนเนี่ย เรื่องเงินเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องงาน เขารู้ว่าเขาสามารถหาเงินได้จากการทำงานแบบนี้ มีรายได้จากทางนี้ แต่ว่าเขาอาจจะมีข้อเสียด้านอื่น เช่น พฤติกรรมการใช้เงิน หรือว่าวินัยในการใช้จ่าย เป็นคนที่ไม่ค่อยมีวินัย เป็นคนที่มีพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย อันนี้พี่หมอพูดถึงก่อนหน้า พอมันเดินทางมาในช่วงช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้นะคะ ไพ่เขากำลังบอกว่าถ้าคุณทุ่มเทหรือคุณมุ่งมั่นกับการที่จะปรับพฤติกรรมตัวเอง ให้ตัวเองเป็นคนที่มีวินัยในการใช้จ่ายมากขึ้น รู้จักประหยัดเก็บออมมากขึ้น ลดภาระค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยลง ถ้าคุณมุ่งมั่นคุณทำได้ค่ะ แล้วมันจะเอื้อให้การเงินของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะ รวมถึงการมุ่งมั่นในการมองหารายได้พิเศษเพิ่มเติมใหม่ๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เรียกได้ว่าการเงินในช่วงไตรมาสเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีสภาพคล่องมากขึ้น โล่งตัว โล่งใจ โล่งหัวมากขึ้นนะคะ รู้สึกไม่อึดอัดกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ เท่านั้นเองนะ ทีนี้เรื่องดีเรื่องอื่นๆนะคะ อย่างการงานเนี่ยก็หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ มีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้น มีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่ทุกสิ่งที่พี่หมอพูดไปไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้น การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง รวมถึงการเลื่อนขั้น มันจะต้องนำคุณไปสู่อะไรที่ดีกว่าเสมอ ในไตรมาสสุดท้ายนี้มีเกณฑ์เจอนะคะ แล้วเนี่ยก็ยังไปบวกเรื่องเงินได้อีกนะ บางคนเลื่อนขั้นก็แล้วนะคะ ได้เลื่อน ได้ขยับปรับเงินเดือนด้วย บางคนเปลี่ยนที่ทำงานที่ทำงานใหม่เงินดีกว่าเดิม เนี่ยมีเกณฑ์แบบนี้เข้ามาหมดเลยนะคะ ในช่วงไตรมาสสุดท้าย แต่ว่าความรักของชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่โดดเด่น แต่ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดีนะ เรายังไม่เห็นไพ่ภาพรวมเรื่องไม่ดีกันนะคะ เอาเป็นว่าใน part ดีเนี่ยความรักมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นแค่นั้นเองนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของเรื่องร้ายๆอุปสรรคปัญหาที่ชาวราศีกุมลัคนากุมควรจะระมัดระวังในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยไพ่เขามองเห็นประเด็นตรงไหน เขาอยากเตือนเรื่องอะไรนะคะ สี่ดาบ เดอะเฟียสนะคะ หนึ่งเหรียญ สามไม้ ไฮพิเทส เก้าเหรียญ หนึ่งถ้วย สี่เหรียญ อัศวินดาบ หกเหรียญ ต้องบอกว่าเรื่องที่พี่หมอมองว่าชาวราศีกุมต้องระวัง หลักๆเนี่ยมาจากตัวเราก่อนเลยนะคะ พูดง่ายๆก็คือในช่วงไตรมาสสุดท้ายหลายคนมีโอกาสอย่างที่พี่หมอบอก มีโอกาสดีๆ มีการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้น แต่คุณเนี่ยเลือกที่จะสตั๊กไม่คว้าไม่รับไม่ทำ สาเหตุมันก็มาเพราะว่าคุณเนี่ยมีความ กังวลก็ได้ค่ะ หรือมีความไม่แน่ใจว่าสถานการณ์เนี้ยสิ่งนี้ข่าวดีนี้เนี่ยหรือโอกาสนี้มันจะมี เขาเรียกว่าอะไร มันจะดีดีกว่า มันจะดีกับเราจริงๆหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ มันก็เลยทำให้ชาวราศีกุมหลายๆคนเนี่ยอาจที่อาจจะไม่รับโอกาสดีๆต่างๆที่กำลังจะเข้ามา เลือกที่จะปล่อยผ่าน เลือกที่จะไม่สน ต้องบอกว่ากุมเนี่ย บางคนเนี่ยหรือส่วนใหญ่เลยก็ได้ค่ะ อาจจะอยู่ในช่วงที่ชีวิตก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นก็ได้นะ ที่พี่มองเห็นในไพ่นะ พอมันมีข่าวดีเข้ามาสำหรับคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ เท่าที่หมอดูนะ คุณมองว่ามันก็แค่โอกาสโอกาสหนึ่ง ชีวิตปัจจุบันเราก็ดีอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงพี่หมอจะบอกว่ามันจะดีกว่าที่คุณคิดนะคะ เขาอาจจะบอกว่ามาทำงานที่นี่ไหม อันนี้ยกตัวอย่างนะ สมมติเป็นเรื่องงาน คุณรู้สึกว่าหน้าที่การงานของคุณในปัจจุบันนะดีอยู่ละ เออ ก็ก้าวหน้าละอะไรละพอใจแล้วนั่นเองนะคะ ปรากฏว่าช่วงเนี้ยในไตรมาสนี้มีคนมาชวนคุณไปทำงานที่หนึ่งแล้วเขาก็บอกว่ามาลองทำดูไหม เออ มันดีนะ เขาบอกแค่นี้ ตัวคุณก็รู้สึกว่ามันดียังไงที่เราทำอยู่นี่ก็ดีอยู่แล้วนะ เงินก็เยอะ สวัสดิการก็ดี ความมั่นคงก็มี แต่กลายเป็นว่า ในที่ใหม่ ที่เขามาชวนคุณเนี่ย เงินก็อาจจะเยอะเหมือนกัน ความก้าวหน้าก็มี ความมั่นคงก็มีเหมือนกัน สวัสดิการอะไรก็ดีมีเหมือนกันหมด อันนั้นคือสิ่งที่คุณ มองมาก่อน แต่ในความเป็นจริงอ่ะ อันนั้นคือตอนที่เรารับโอกาสเราได้แบบนั้น แต่พอเราเข้าไปทำเนี่ย เรายังไม่ได้ลองเนาะ ใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะก้าวหน้ากว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม ดีกว่าเดิม ดีกว่าที่เดิมที่คุณอยู่ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้เพราะว่าสิ่งที่เขายื่นมาให้เราอะค่ะ คุณรู้สึกว่าที่คุณมีอยู่ก็ดีอยู่แล้ว แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะพลาดโอกาสตรงนี้ได้นะคะ บวกกับ สิ่งที่จะเข้ามาในช่วงไตรมาสสุดท้ายแม้จะเป็นเรื่องดีเนี่ย พี่หมอมองว่ามันมันมีเกณฑ์เป็นโอกาสที่เข้ามาพร้อมปัญหา เช่นเงื่อนไขบางอย่างก่อนในตอนแรก แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าเงื่อนไขนี้มันจะส่งผลดีกับเราจริงๆหรอ หรือว่าเรารับไปแล้วเนี่ยเราจะแก้เราจะเราจะสามารถรับเงื่อนไขตรงเนี้ยได้ด้วยหรือเปล่า เออ มันโอเคหรือเปล่านะคะ หลายคนก็จะมีโอกาสตรงนี้ เท่ากับว่าอุปสรรคปัญหาเรื่องร้าย เอาจริงนะในแง่ของเรื่องร้ายพี่หมอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีขึ้น มันมีขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยพูด แต่ว่าอยากจะพูดใน part ของมองว่าอันนี้คืออุปสรรคอะ แล้วถ้าคุณอยู่กับมัน อยู่กับอุปสรรคนี้เป็นอุปสรรคของตัวเองเนี่ย มันทำให้ หลายๆอย่างที่มันควรจะดีอ่ะ มันจะไม่เกิด อันนี้มองว่าพิจารณาให้ดีแล้วกันนะคะ คิดให้ดี คุณสามารถคิดได้ทบทวนได้ แต่อย่าทบทวนนาน อย่าคิดนาน มีโอกาสในการชวดโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงไตรมาสนี้ ทีนี้พูดถึงเรื่องร้าย อ่ะ พูดกันแบบเจาะลึกลงไปถึงเรื่องร้ายๆแล้วกันนะคะ ที่ไม่ใช่เรื่องของพฤติกรรมตัวเอง หรือว่าการตัดสินของตัวเองแล้วมันทำให้เกิดอุปสรรค ในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเกิดการลงทุนอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ โดยเฉพาะการลงทุนระยะยาว คุณอาจจะไปเจอกับ partner หุ้นส่วนคู่ค้าที่ ไม่ค่อยน่าไว้ใจ เพราะฉะนั้น อยากให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาชวนไปลงทุน คือคุณสามารถลงได้เชื่อเถอะ แต่คุณต้องดูให้ดีถึงเงื่อนไข ดูให้ดีถึง partner หุ้นส่วนแค่นั้นเอง เนี่ยเห็นไหมพอหลายคนฟังปุ๊บก็จะรู้สึกว่าถ้าวุ่นวายขนาดนี้ยากขนาดนี้งั้นไม่ทำเพราะบอกเองว่าชีวิตฉันดีอยู่แล้ว แล้วพอคุณคิดน่ะ คุณคิดตามคุณก็คุณก็รู้สึกว่าเออจริงๆกิจการงานต่างๆที่คุณทำมันดีอยู่แล้วแหละ แล้วจะเอาตัวไปเสี่ยงทำไมหลายคนคิดอย่างนี้จริงๆนะเพราะไพ่เป็นแบบนั้นเลย เชื่อเลยเนี่ยว่าตอนที่ฟังมีคนคิดแบบนี้ พี่หมอก็จะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณเลือกจะเชื่อตัวเอง หรือคุณชอบชีวิตปัจจุบันของตัวเอง แต่อันนี้เราตั้งคำถาม แล้วไพ่เขาแค่รู้สึกว่าโอกาสดีๆเนี่ยมันมีเข้ามา แต่มันก็ต้องแลกกับการที่เราต้องคิดทบทวนเยอะหน่อย แล้วไอ้โอกาสเนี้ยมันดีกว่าสิ่งที่คุณถืออยู่แน่นอน แต่เขาเห็นว่าคุณจะไม่รับไง แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็วัดเอาเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อันเนี้ยพี่หมอไม่ได้บอกว่าให้คุณทำตามไง เราหา part ดี part ร้ายเพื่อเอามาไกด์เราเนาะ ใครเป็นสายชอบเสี่ยงก็เสี่ยงไป เพราะเห็นแล้วว่ามีโอกาสดี แต่ถ้าใครเป็นสายไม่เอา play safe อยู่ใน safe zone ตัวเองก็อยู่ไปก็แค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ เออ ไม่ต้องซีเรียส นอกเหนือจากเรื่องของ partner หุ้นส่วนที่คุณจะต้องระมัดระวังหรือทบทวนนิดนึง การจะเอาใครเข้ามาทำธุรกิจด้วยในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นบุคคลทั่วไปรอบๆตัวเนี่ยแหละค่ะ ถามว่าเรื่องร้ายหรือปัญหาที่เจอคืออะไรในช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะถูกนินทา ถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง มีศัตรูในที่มืด มีอริในที่มืด มีคนจ้องจะทำลายชื่อเสียงของคุณ มี เราแค่ระวังนะคะ เพราะใน part นี้เราจะรู้ตัว เขาเรียกว่าไง เราไม่รู้ ไม่ทันรู้อะว่าเขาคือใครกว่าเราจะรู้มันก็เสียชื่อไปแล้ว แต่การระมัดระวังตัวของเรามันช่วยได้ค่ะ เพราะมันจะเปิดช่องให้คนเหล่านี้ทำลายเราได้ยากนั่นเองนะคะ คุณตั้งใจทำดีของคุณไป เขาจะไปใส่ความใส่ร้ายทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงยังไงก็ตามเนี่ย ความดีที่คุณทำไม่มีอะไรลบล้างได้ ในวันข้างหน้า ในเนี่ยในสามเดือนนั่นแหละ ทุกคนที่เขาไปได้ยินคนคนนี้พูดถึงคุณไม่ดีอ่ะ เขาก็จะได้เห็นในทันในทันทีทันใดเลยว่ามันไม่ใช่ เพราะคุณสะสมความดีสะสมชื่อเสียงด้านดีมาด้วยตัวคุณเอง การที่ถูกคนอื่นให้ร้ายเนี่ย คนที่ฟังเขาก็จะมีสติพิจารณาก่อนแล้วค่ะ ไม่ต้องไปกังวลนะ แต่การที่เราต้องต้องยังทำใน part ของเรามันสำคัญไง เพราะมันจะคือเกราะป้องกันตัวคุณเอง ไม่ให้ part เนี้ยมันเกิดปัญหากับคุณ ใครจะเข้ามาใส่ร้าย ใครจะเข้ามานินทาให้ร้ายอะไรเรายังไง ก็ไม่ได้มีอิทธิพลนะคะ อันนี้ก็เป็นสรุปจบทั้งหมดในช่วง ไตรมาสสุดท้ายในหัวข้อที่เราทำก็คือเรื่องดีเรื่องร้ายนะคะ ที่เรามีโอกาสจะเจอของชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมใดๆพี่หมอก็หวังค่ะ ว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมได้ไม่มากก็น้อยเนาะเอาไปปรับใช้ข้อดีเราเห็นแล้วอ่าเราควรรับควรอะไรยังไงเราก็รับมา ข้อเสียอุปสรรคปัญหาเรื่องร้ายโชคร้ายต่างๆที่ขึ้น เราก็พอเห็นแล้วเช่นกัน เราระมัดระวังได้ก็ระมัดระวัง อันไหนเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าไม่อยากจะทำไม่อยากจะเชื่อก็อยู่ที่ตัวคุณแค่นั้นเลยนะคะ ประมาณนี้ยังไงก็ฝากให้ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นกำลังใจให้ช่องต่อไปด้วยนะคะ ใครชอบกดไลค์อ่ะใครรู้สึกว่าใช่ก็กดแชร์ ใครชอบมากๆก็กดติดตามอะไรประมาณนี้ หรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆช่องนี้ก็ไม่ได้แย่จนเกินไป อยากจะให้คำแนะนำหน่อย ลองปรับอย่างนี้ดูไหมพี่หมอทำแบบนี้ไหมอ่ะเปลี่ยนวิธีการพูดหน่อยไหมคะ หรือว่าลองทำคลิปหัวข้อใหม่ๆไหมอะไรอย่างเงี้ย แนะนำกันมาได้เลย ขอแค่ว่าเป็นคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์ เชิงที่อ่านแล้วมันมันรับรู้ได้ว่าอันนี้คือเขาเจตนาจะให้เราแก้ไขตัวเองจริงๆ ไม่ใช่คอมเมนต์ toxic คือพี่หมอก็อ่านหมดแหละ แต่พอเป็นคอมเมนต์ toxic พี่หมอก็เมินนะ อันนี้พูดตรงๆนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจับประเด็นตรงนั้นมาทำอะไรอ่ะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอมเมนต์ที่ติเพื่อก่อพี่หมอยินดีรับฟังค่ะ บอกเลยติได้ค่ะ จะติแรงแค่ไหนก็ก็ ก็เข้าใจได้ว่าแต่ละคนมีวิธีการสื่อสารไม่เหมือนกันไงเขาคงไม่ได้เจตนาหรอก เพราะคนที่คอมเมนต์น่ะจะติหรือจะชมก็ตามนะ พี่หมอมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเขาตั้งใจฟังเราอะจนจบเลยอะเขาถึงสามารถที่จะแบบคอมเมนต์ออกมาได้ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าอ่ะเป็นกำลังใจได้ให้คำแนะนำติชมอะไรใดๆได้นะคะ ช่องจะได้พัฒนารวมถึงการพูดของพี่หมอเองหรือว่าตัวพี่หมอเองเนี่ยแหละค่ะ มันจะได้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวกลุ่ม สวัสดีค่ะ